สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมๆได้ ตำบักหุ่งใส่น้ำปลาร้านัวๆมาฝากพี่ฝากน้องกินนำกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ มีทอด ข้อไก่นะคะทอดโครงไก่มากินกับเนาะบ่อยากกินพวกเนื้อๆแล้วก็เลย เอาแบบนี้มาแหนเนาะแล้วก็มีผักบุ้งผัก กระถินนะคะแล้วก็มี บักเขือเปราะ มากินกับแล้วก็มีข้าวเหนียวดำค่ะมื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวดำเนาะค่ะเนาะมากินส้มตำนำกันเด้อจ้าเด้อบัดนี้ พี่ๆน้องๆทั่วประเทศทั่วโลกนะคะมากินนำกันจ้า เผ็ดคือเก่าจ้ะ <laughs> ตำบักหุ่งกินได้บ่เบื่อ เอา สมัครน้ำเสย แค้นเขาพี่น้องเวลากินไปกินมาแล้วแค้น เผ็ดจ้ะพี่น้อง แสบไปหมดน้ำมัน แล้วมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กินบ่หมดเนาะมันรู้สึกแสบท้องจ้ะท้องว่างๆเดี๋ยวมากินเผ็ดๆเนาะ จั่งใดขอโทษขออภัยเด้อที่กินบ่หมดเนาะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าจะกิน จานใหญ่ๆโตๆก็แล้วกันเนาะแซ่บ <laughs> มันเผ็ดแฮง ก็ขอขอบคุณ FC ทั่วโลกนะคะทุกๆประเทศเลยนะคะที่เขามาให้กำลังแรงใจอ้อมๆเนาะ ก็หวังว่า พี่ๆน้องๆใจกำลังใจ อีกกันต่อไปยาวๆเลยเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ่เจ็บบ่จนเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับหม่อมออมเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีจ้า